รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เสนอรายการ
อัสสลามุอะลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสสลามุอะลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดี ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนา ทั้งชาวไทยและต่างชาติ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของการวางผังเมืองที่ดี และสวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทย พื้นที่ในเทศบาลนครยะลา สิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีถนนกว่า สี่ร้อย สายตัดเชื่อมต่อกัน ทั้งยังเป็นชุมชนต้นแบบของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ยะลาเมืองโมเดล เมืองแห่งนวัตกรรม ที่มีการดูแลผู้คนทั้งกายและใจที่ดี ปลอดภัยและมีความสุขขณะที่ผู้มาเยือนก็ได้รับการดูแลที่ดีเช่นเดียวกัน ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
ยะลาโมเดลเนี่ยตัวที่หนึ่งเรามองในความเป็นจุดแข็งของเมืองที่สวยงาม ตัวที่สองทุเรียนคุณภาพ ตัวที่สามในความเป็นเมือง smart city เราก็เลยใช้ความเป็นโมเดลสามตัว จะนำมาซึ่งในเรื่องของการเป็นเมืองแห่งคนอยากมา
อัสสลามุอะลัยกุม
ช่วงนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเมืองแห่งนี้นะครับ และก็แน่นอนครับยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักจังหวัดยะลาผ่านทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากันนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านครับอยากให้ท่านเล่าถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดยะลาให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ จังหวัดยะลาเนี่ยเดิมอ่ะเขาจะเรียกว่ายาลอ
ครับ ครับ
จังหวัดยะลาเนี่ยยาลอเนี่ยยาลอเนี่ยหมายถึงว่าแหจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ยาวนานเพราะว่าในความเป็นเมืองยะลาเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ก่อนหน้านั้นอ่ะก็เป็นเมืองหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองของทางภาคใต้เจ็ดหัวเมืองของภาคใต้ยังมีพวกยะริงอะไรเมืองยะริงเมืองยี่งอเมืองระแงะเพราะฉะนั้นจากเจ็ดหัวเมืองเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการเนี่ยอย่างสมัยรัชกาลที่ห้าพระจุลจอมเกล้าก็มีการเปลี่ยนแปลงการเมืองยะลาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดยะลาแล้วก็เป็นเมืองในลักษณะของเทศาภิบาลแต่ก่อนที่ว่ามีเมืองมีเทศบาลมีนครมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาเมืองของพี่น้องมาลายูชาติพันธุ์มาลายูอะไรอย่างนี้นี่ก็ความเป็นไม่ชนเดิมอยู่ที่นี่มายาวนานเป็นคาบในส่วนหนึ่งของแหลมมาลายูทั้งหมดเพราะงั้น
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ยะลาเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใจกลางในส่วนของคาบแหลมเพราะฉะนั้นยะลาเนี่ยจะเป็นเมืองหนึ่งที่ไม่มีทะเลเป็นเมืองที่ติดทางฝั่งมาเลเซียเป็นเมืองหนึ่งที่มีประชากรพี่น้องส่วนหนึ่งก็นับถือศาสนาอิสลามจะเป็นหลักก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีพี่น้องพุทธพี่น้องจีนเรามีประชากรอยู่ประมาณ
ครับ
ห้าแสน กว่า
ครับ
คนอยู่ที่นี่
ท่านครับแล้วในส่วนของศาลหลักเมืองที่เราอยู่ณ
ค่ะ
จุดจุดนี้
ค่ะ
คือเป็นเป็นศูนย์กลางของของผังเมืองในรูปแบบใยแมงมุมอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ใช่ ก็อยากจะเล่าตรงที่ศาลหลักเมืองเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะที่เป็นนับถือของพี่น้องพุทธเป็นศูนย์กลางทางจิตใจด้วยอันนี้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราเปลี่ยนพื้นที่ประมาณ สามสี่ แห่งที่สุดท้ายเกิดที่นี่มันเนื่องในความเหมาะสมพอเป็นศูนย์กลางก็มันเกิดเรื่องของถนนขึ้นมาเพราะฉะนั้นจังหวัดยะลาเนี่ยจะมีเรื่องโครงข่ายถนนเนี่ยสวยงามก็จะมีสามวงเวียนเขาเรียกตรงนี้จะมีสามวงเวียนลักษณะของวงเวียนเนี่ยมันก็จะคล้ายเมืองประเทศฝรั่งเศสของเมืองปารีสเนี่ยจะเป็นนะแต่พอถัดออกไปมันก็จะคล้ายเป็นกับใยแมงมุมใยแมงมุมก็คล้ายกับเมืองที่เป็นท่อสี่เหลี่ยมที่มีถนนมากกว่าสี่ร้อยสาย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีการแบ่งพื้นที่ความชัดเจนมากเลยชัดเจนในโซนนิ่งของมันว่าเป็นศูนย์กลางราชการ เป็นศูนย์การศึกษาเป็นบ้านพักเป็นแหล่งการค้าในเมืองยะลาเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นที่ได้รับรางวัลในเรื่องของเป็นเมืองสวยโครงข่ายถนนที่สวยเราอยู่ในอันดับที่
ครับ
ยี่สิบสาม ของของโลกแล้วก็เราได้รับ
ครับ
สาม ปีซ้อนๆตั้งแต่ปี หกสิบ และ หกสิบ ห้าแปด ห้าเก้า เราได้รับรางวัลมา นอกจากนี้เราก็ในความเป็นคนในวิถีของคนด้วยในความเป็นระเบียบวินัยในอะไรเนี่ย
ครับ
เรามีค่อนข้างจะสูงมากเราเป็นต้นทุนที่สูงนะ
ครับ ท่านครับ แล้วสำหรับนิยามของคำว่า อ่า ยะลาโมเดลล่ะครับ ท่านครับ คือคืออะไรนะฮะท่าน
ยะ ทำไมเราพูดถึงเรื่องของยะลาโมเดลล่ะ
ครับ
เรามองความเป็นจุดแข็งของจังหวัดยะลาอยู่ สองสาม
อืม
ตัว มันจะมีความเชื่อมโยงกัน แล้วก็จะเกิดในความเป็น ยะลาโมเดล
อืม
ยะลาโมเดลตัวที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเมืองที่สวยงามเมืองที่เป็นระเบียบเมืองในเรื่องของของทางกายภาพ เราจะเห็นเลยในเรื่องของโครงข่ายถนนในเรื่องของวางผังเมืองวางที่อยู่อาศัยหรือว่าที่การวิชัยวิถีชีวิตของคนแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ
วันวันนี้ถ้าเรามองแล้วโดยเฉพาะอัยเวงเนี่ยมันเป็นแรงมาแรงดึงดูดที่คนอยากมาแล้วตอนนี้ใครๆก็อยากจะมายะลาด้วยเรามีสกายวอล์กที่อัยเวงตัวที่สองก็คือเรามีเรื่องของพี่น้องที่ในจังหวัดยะลาเนี่ยพี่น้องด้านการเกษตรเนี่ยจังหวัดยะลาเนี่ยในสามจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาแล้วก็อาจไปที่สงขลานะ
ครับ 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 ครับ
เราเป็นเมืองที่ปลูกทุเรียนเยอะที่สุดเลย
อืม
เรามีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณอยู่ แปดหมื่น กว่าไร่และเรามีทุเรียนที่มีคุณภาพอย่างทุเรียนมูซังคิงทุเรียนอะไรอยู่ที่จังหวัดยะลาเรามีผลผลิตไม่ต่ำกว่า
ครับ
ห้าหมื่น กว่าไร่ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากลายเป็นศูนย์กลางของทุเรียนในในสามจังหวัดเลยแล้วก็ตัวที่สามที่เรากำลังทำในภาพรวมของหรือสร้างหรือออกแบบดีไซน์เมืองยะลาก็คือ
อืม ครับ
การสร้างเมืองยะลาเป็นเมือง smart city คือ
อืม
เมืองอัจฉริยะซึ่งจุดในการเดินนะมันจะนำเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามานำเรื่องของสื่อโซเชียลเข้ามาใช้ในความเป็นเมืองสิ่งหนึ่งที่เรากำลังคือการนำสายไฟบางถนนบางสายลงใต้ดินทั้งหมด
อ๋อ ครับ
ส่วนที่สองเมืองแห่งสีสันคือใช้ไฟ lighting เข้ามาในเมืองซึ่งเราเองก็ได้ทำความตกลงกับทางเทศบาลรวมทั้งของสถาบันการศึกษาด้วยในการที่เราจะพัฒนาเมืองเราไปสู่เมืองแห่งการเป็นต้นแบบแห่งการสร้างเมืองใช้ชีวิต
ครับ ครับ
กับความเป็น ความทันสมัยกับความเป็นสมัยใหม่ในสามโมเดลสามตัวที่เราวางในยะลาโมเดลเนี่ยสิ่งที่เราวางทั้งหมดเนี่ยมันจะนำมาซึ่งในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการสร้างโอกาส
ครับ ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราเจอก็คือในสถานการณ์โควิดพี่น้องที่อยู่จากมาเลเซียหรือพี่น้องที่อยู่จังหวัดอื่นๆที่เป็นลูกหลานของเราที่ออกไปทำมาหากินอะไรเนี่ยวันนี้เขากลับมาอยู่บ้านกลับมาทำมาหากินเราก็เลยมานั่งคิดว่าอะไรบ้างที่จะสร้างโอกาสสร้างอาชีพ
อืม ครับ ครับ อืม
ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
เราก็เลยใช้ความเป็นโมเดลสามตัวใช้ความเป็นจุดแข็งของจังหวัดยะลาเราเนี่ยเป็นตัวสร้างกลไกเครื่องมือขึ้นมาในการที่จะเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้มันจะเชื่อมโยงอะไรมันจะนำมาซึ่งในเรื่องของการเป็นเมืองแห่งคนอยากมาเหมือนต้องมีสักครั้งหนึ่งในอยากจะมายะลา
ครับ ครับ ท่านครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ
อืม
ในสังคมพหุวัฒนธรรมที่จังหวัดยะลาถือว่าอยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลาย
ค่ะ อืม
หัวใจสำคัญของการดูแลประชาชนนะครับคืออะไรครับท่านที่ทำให้สังคมได้อยู่สังคมพหุวัฒนธรรมอยู่กันได้อย่างหลากหลายแบบนี้ครับท่าน
ก็ ค่ะ ค่ะในสังคมของจังหวัดยะลาเนี่ยเรามีความหลากหลายของความเป็นพหุวัฒนธรรมเนาะ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารหรือการปกครองเนี่ย
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยมันมันเกิดมาจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องมากกว่า
ครับ
ความสามัคคีของคนในชุมชน
ครับ
ความรักถิ่นของตัวเองเหล่านี้มันเป็นตัวหลอมให้ให้ความเป็นยะลาเนี่ยเกิดขึ้นกับความเป็นการดำรงของคนเพราะฉะนั้นแหล่งของความเชื่อศรัทธาเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของการของการนับถือของพี่น้องที่นี่แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนเกิดความแตกแยกอะไรทุกคนก็พร้อมใจกันปฏิบัติแต่ภายใต้ความเชื่อความนับถือของตัวเองแล้วก็เราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็อยากจะนำเรียนว่าโดยเฉพาะในสังคมเมืองเนี่ยเราก็จะอยู่กันอย่างหลากหลายไม่ได้แยกเธอแยกฉันแยกอะไรเราก็จะอยู่ด้วยกัน
ครับ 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 และตอนนี้เราก็ได้รู้จักหัวใจสำคัญของเมืองไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญนะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนขวัญเมืองนะครับ แน่นอนสถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญครับ แล้วเราจะมาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากันนะครับ ท่านครับ ในส่วนของสวนขวัญเมืองเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงครับ อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ในสวนตรงนี้เป็นสวนที่อยู่ใจกลางเมืองแล้ว ถ้ามองศูนย์กลางจากศาลหลักเมืองมาที่นี่จะห่างไม่ถึงกิโลนึงประมาณ สี่ห้าร้อย
อืม
เมตรเอง
ครับ
ช่วงนั้นราวประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สวนขวัญเมืองเนี่ย
ครับ
คือเมื่อในอดีตเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ ยังไม่มีการใช้ประโยชน์ มีลักษณะเป็นเหมือนเป็นดินพุเดิมจะใช้คำว่าพรุบาโกย
ครับ
ตอนหลังมาเป็นสวนขวัญเมือง แนวคิดของชาวบ้านเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าอยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนปอดหรือว่าเป็นลมหายใจของคนที่ยะลา
ครับ
แล้วก็พัฒนาโดยการ ปรับสภาพพื้นที่ทั้งหมดในการใช้อย่างเช่นเป็นเรื่องของน้ำเนี่ยพื้นที่แหล่งน้ำตรงนี้ประมาณหกสิบกว่าไร่หกสิบเก้าไร่
ครับ โอ้ ครับ
ด้วยวิธีคิดมองว่าเนื่องจากจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ไม่มีทะเล
ครับ อืม
ก็เลยมองว่าเอ๊ะน่าจะมีการจำลองในความเป็นเหมือนชายหาดเหมือนทะเลเกิดขึ้นก็เลยเป็นที่มาแล้วก็ที่นี่ก็จะมีแบ่งโซนในสัดส่วนของพื้นที่สองร้อยกว่าไร่เนี่ยก็จะเป็นในโซนสุขภาพจะมีเรื่องของการบริการที่ค่อนข้างจะครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงยิมหรือเป็นสนามแบดมินตัน
ครับ ครับ อืม ครับ
หรือเป็นที่วิ่งของคนออกกำลังกายแล้วก็มีลู่จักรยานนี่โซนส่วนของป่าก็จะอยู่ในจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็พอไปโซนซ้ายมือเราก็จะเป็นสนามแข่งขันนกเขาชวาที่
ครับ อืม
ใหญ่ที่จะเราจะเห็นเลยสัญลักษณ์หนึ่งก็คือจะมีที่แขวนกรงเนี่ยเป็นร้อยร้อยต้นเนี่ยเป็นเกือบพันต้นน่ะมีการแข่ง
อ๋อ ครับ
ทุกๆปีในแต่ละปีประมาณช่วงเดือนมีนาเนี่ยก็จะมีการแข่งขันนกเขาชวาอาเซียนถ้าพูดถึงเป็นระดับโลกได้เลยแล้วก็ในในสนามแข่งอันเนี้ยก็จะมีการแข่งขันนกเขาจากทุกภาคส่วนเลยไม่ใช่ว่าจากอินโดจากมาเลเซียนี้จะเป็นคู่แข่งขันประจำของเราอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
โซนฝั่งนู้นจะเป็นเรื่องของโซนที่พักแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะเป็นแหล่งอีกแหล่งหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยการใช้ชีวิตของคนที่นี่นะ
อืม ครับ
ก็จะมีอยู่สองช่วงช่วงเช้าเนี่ย
อืม
จะเป็นช่วงของคนออกกำลังกายส่วนเย็นๆอย่างเงี้ยก็จะมีการออกกำลังกายอยู่บ้างปะปายแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากตัวของของพื้นที่เหล่านี้ ในสภาพของพื้นที่เนี่ยเราก็ยังคงรักษาความเป็นป่าของพื้นที่ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของป่า
ครับ นี่ก็ต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่พาเรามาเยี่ยมชมสถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดยะลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
ช่วงนี้เราอยู่กันที่มัสยิดกลางจังหวัดยะลานะครับ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญและก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักสถานที่แห่งนี้กับท่านอิหม่ามมัสยิดกลางจังหวัดยะลากันนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากให้ท่านเล่าถึงประวัติความเป็นมาของมัสยิดกลางจังหวัดยะลาให้ฟังหน่อยครับท่าน
ท่านก็มอบหมายให้ผมเป็นคนเล่าประวัติความเป็นมานะครับ มัสยิด กลางแห่งนี้นะครับเดิมเราชื่อว่ามัสยิดเราดอตุลยันนะแปลว่าสวนสวรรค์เป็นภาษาอาหรับความเป็นมาก็คือเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะฮะก็เป็นปีที่เปลี่ยนแปลงการปกครองก็มีราษฎรร่วมกับโต๊ะครูท่านหนึ่งโต๊ะครูท่านนี้ก็ชื่อโต๊ะครู ฮายีอาหวังฮัสซันทันโตนะซึ่งตั้งปอเนาะปอเนาะนี่ก็คือโรงเรียนสอนศาสนาสมัยก่อนเริ่มเป็นผู้ที่ก่อสร้างในระยะแรกนี้ก็ใช้เงินบริจาคของราษฎรที่อยู่ในในบริเวณแห่งนี้
ครับ อืม ครับ
นะฮะในเริ่มแรกก็ จุผู้ประกอบศาสนกิจประมาณห้าสิบคน
ครับ
เดิมนี่ก็เป็นมัสยิดธรรมดานะฮะเป็นภาษาต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยเราได้สร้างมัสยิดแห่งนี้โดยงบของทางราชการจุดเด่นของมัสยิดหลังนี้ก็คือเป็นอาคารตึกผสมผสานนะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
สามชั้น
ครับ
ความกว้างประมาณสามสิบเมตรและก็มีหอ
อืม
อาซาน
ครับ
หออาซานนี่ก็ขอเรียกคนละหมาดนี่สูงเจ็ดสิบกว่าเมตรนะฮะ
ก่อนหน้านี้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของ พี่น้องในชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันยังไงครับท่านอิหม่ามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ชุมชนแห่งนี้นะเรียกว่าชุมชนตลาดเก่าที่ชื่อว่าตลาดเก่านะ
ครับ
เดิมก็มีทั้งชาวมุสลิมชาวจีนชาวพุทธอะไรเนี่ย
อ๋อฮะ
ก็มาขายของชาวปัตตานีสัปดาห์ละครั้งก็มาขายปลานะคนที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะขายพวกอาหารพื้นบ้านต่อมาเมื่อมีการสร้างตลาดเสรีตลาดเสรีนี่เป็นตลาดที่อยู่ถัดทางสถานีรถไฟแล้วก็
ครับ
อีกซีกหนึ่งเป็นตลาดเสรี
อีกอ๋ออีกอีกด้านหนึ่งถูกไหมอ๋อถ้าเป็นตลาดเสรี
อีกด้านหนึ่งนะ ตลาดเสรีนะตลาดเก่านี่ก็เลยวายนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าความเป็นอยู่นั้นก็ยังมีชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนะไทยที่นับถือพุทธและก็ไทยพุทธที่
ครับ ครับ
เชื้อสายจีนนะและคนจีนที่นับถือ
อืม
ตามความเชื่อนะครับ
ครับ
ผสมผสานกันมามาเป็นเวลาช้านานนะครับ
ครับ ในส่วนของชุมชนที่เราอยู่ด้วยกันหลากหลายอย่างสังคมพหุวัฒนธรรมแบบนี้ครับไม่ทราบว่าท่านอิหม่ามได้นำหลักคำสอนในศาสนาอิสลามมาใช้สั่งสอนแล้วมาใช้ในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขยังไงอะครับท่านอิหม่ามครับ
ชุมชนแห่งนี้เป็นพหุวัฒนธรรม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมัสยิดก็ใช้หลักการสามอย่างคือกฎสังคม
ครับ ครับ
กฎสังคมนี่หมายถึงว่าชาวพุทธหรือว่าศาสนิกอื่นก็ดำเนินการตามสังคมของศาสนิกนั้นๆ
ครับ
ชาวอิสลามนะฮะก็ใช้กฎสังคมหรือดำเนินการตามศาสนิกศาสนาอิสลาม
ครับ
หลักการที่สองคือหลักการศาสนาอิหมัมนี่อิสระนะศาสนาท่านใดท่านก็ปฏิบัติได้เลยนะมันเป็นไปตามกุรอานของอิสลามกฎอิสลามที่บอกว่าศาสนาท่านท่านก็ปฏิบัติไปศาสนาเราเราก็ปฏิบัติไป
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกฎศาสนานี่อิหมัมก็ไม่ได้เข้มงวดว่าท่านเป็น พุทธนี่จะต้องมารับอะไรอิสลามไม่มีนะท่าน
ครับ
อิสระในเรื่องของ
อืม
ส่วนกฎหมายนั่นก็ทุกคนก็เคารพกันอยู่แล้วเราต้องเคารพกฎหมายแกนหลักอันนี้ก็คือ
ครับ
อิหมัมได้ใช้ปรัชญาในการบริหารมัสยิดและก็
ครับ
โยงไปถึงกฎต่างๆภายใต้สามกฎดังที่บอกเมื่อกี้
ครับ
เพราะว่าระบบในอิสลามก็
ครับ
ดูแลมนุษย์ทุกคนเลยนะ
มนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องให้ดูแลอยู่รวมกันได้
ไม่มีการลำเอียงว่านี่ถ้าเป็นพุทธแล้วต้องต้องลำเอียงอะไรไม่มีนะนี่คือหลักจริงๆของอิสลาม
อ๋อ อืม ครับ อื
ครับครับอิสลาม
มวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้เรารู้จักมัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลานะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนรอบพื้นที่นะฮะในส่วนของตลาดเก่าด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนของจังหวัดยะลานะครับเจ้าแม่ทับทิมคือเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยและก็โชคลาภนะครับรวมไปถึงเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำด้วยซึ่งเราจะเข้าไปสักการะกันนะครับ คุณป้าครับไม่ทราบจุดแรกที่เราต้องไปไหว้เนี่ยต้องเริ่มตรงไหนก่อนครับ
ข้างนอก
อ๋อจะเริ่มข้างนอกก่อนนะครับ คุณผู้ชมคงเห็นเช่นเดียวกับผมนะครับว่ากว่าจะเป็นเมืองยะลาที่สมบูรณ์นั้นต้องอาศัยความคิดการวางแผนความสามัคคีและการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในสังคมที่หลากหลายเพราะไม่มีสิ่งใดที่จะสำเร็จได้จากคนคนเดียวและวันนี้รายการอัสสลามุอะลัยกุมเวลาหมดแล้วครับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเยียนที่ไหนติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนั้นเวลาเขาจะไปต่อเรือนี่พ่อจะจูงลูกไปแล้วก็ฝึกแล้วก็ช่างทาสีนี่เขาไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนสูงได้อะไรนะแต่ว่าเขาสามารถที่จะใช้พรสวรรค์ใช้ความสามารถในการวาดลวดลายได้
สนับสนุนโดย กสทช และกทปส ผลิตโดย บริษัท หกสี่หนึ่ง คอร์ปอเรชั่น จำกัด พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก